หลังจากหลาน F ส้มมา หลานก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ F แอปเปิลมาด้วย อันนี้จากโอ้โหเห็นเขาบอกว่าพีไอ้เมื่อกี้พรีเมียม อันนี้หนักกว่าพรีเมียมอีกอันนี้
แอปเปิลเขียวนะคะ เป็นแอปเปิลเขียวจากประเทศ
เออ
เป็นคละคละก็คือคละประเทศเลยก็คือมีนิวซีแลนด์ มี ยู เอส เอ แล้วก็มีฟรานซ์ฝรั่งเศสนะคะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ทั้งหมดสามประเทศเลย
โอ้โห แหมประเทศแบบแบบหรูหราหมาเห่าเวลาฉันซื้อนี่จะอยู่แถวลาวเขมร
<laughs>
หลานนี่ออกแนวแหมยุโรป โอ้โห ดูสิคะแค่การแพ็คมันนี่ก็หรูหรานะคะ ดูนะคะ
ว้า
โอ้โห
วนี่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 ดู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 
นี่นะคะมาเป็นแพ็คค่ะ มาเป็นแพ็ค มีทั้งหมดกี่แพ็คคะสามแพ็คค่ะ
ว้า วสามแพ็คก็สามประเทศค่ะสามแพ็คสามประเทศ
นี่ค่ะ ห้าร้อยสามแพ็ค แพ็คละเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท แพ็คละร้อยสิบสิบเจ็ดห้าสิบเอ็ดนั่นแหละ แพ็คละร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ
มันตกลูกประมาณยี่สิบแปด
เออ เพราะว่ามันมีหกลูกหก
นี่
หกสามสิบประมาณลูกละสามสิบหกสามสิบแปดอันนี้มันร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท
ลูกประมาณยี่สิบยี่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบไปปลาย
อืมอืมเกือบเกือบสามสิบ
ใช่เพราะปกติเขาขายลูกละประมาณยี่
นี่นะคะ ค่ะ
ประมาณสามยี่สิบเก้าสามสิบบาท
เอาไหมคะแอปเปิลหนู
พอเป็นแพ็คเขาลดมาแบบ
จะลองแกะดูนะคะจะมาแบบไหนแอปเปิลเขียวเลยนะคะ
เหลือยี่
ธรรมดาจะเห็นแต่แอปเปิลแดง นี่เป็นแอปเปิลเขียวมาจาก
เพราะว่าส่วน
สามประเทศเลยนะคะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบกินเปรี้ยวไงดังนั้นก็เลยชอบกินพวกแอปเปิลเขียวมากกว่าหรือส้มส้มก็มันสีเขียว
ค่ะ กินทั้งแอปเปิลทั้งส้ม
อันอันอันนี้คือน้าเอามาอวดว่าตัวเองซื้อมาถูกกว่าแค่นั้นก็เลยมาวาง
นี่นะคะ บูดี้อ๋อแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะอันนี้มี
ใช่
อันนี้มีอะไรอะมียี่ห้อมี
มีมีที่คาดใช่สามประเทศเขาบอก
เนี่ย ไม่เหมือนกัน
อุ้ยสนใจเหรอคะไม่สนใจเหรอไม่สนใจเหรอ
นี่โอ้โห นี่ค่ะหรูหราไม่ต่างจากส้มเลย <laughs> ไม่ต่างจากส้มเลยนะคะ นี่เขาซีลมันแพงก็ตรงนี้แหละที่มีไอ้ไอ้เนี่ยแหละหุ้ม นี่แหละค่ะ
นี
อ่านี่อ่าลองดูซิอันนี้ประเทศอะไร
่ อันนี้ไม่ได้บอก
นี่ค่ะ ดูสิฮะ
นิวซีแลนด์ค่ะเขียนไว้แล้ว
โอ้โหเทียบกันนะคะ <laughs> ส้มกับส้มกับแอปเปิล
โอเคต่อไปอันนี้เราอันใหม่อันนี้ของนิวซีแลนด์นะคะ
โอเค อันนี้นะคะเราจะลอง อ่ะค่ะมา
เช็คอินหนึ่งประเทศ
อันนี้ อันนี้คืออะไรนะ เมื่อกี้ อันนี้คืออะไรนะ
แอปเปิลเขียวจาก
ไม่อันนี้จากอะไรนะ
จากซื้อมาจาก Shopee เอฟมาจาก Shopee
ไม่ไม่ไม่ อันนี้จากประเทศอะไร
อ๋อ นิวซีแลนด์ค่ะนิวซีแลนด์
อันนี้นิวซีแลนด์และอันนี้จะอีกสองอันจะจากไหนนะ
เขาบอกค้าประเทศแต่มันควรจะเป็น
เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ
ยูเอสเอ กับฟรานซ์นะคะ
นิวซีแลนด์ แล้วก็คงจะอีกอ่ะอันนี้นิวซีแลนด์อีกสองอันก็น่าจะเป็นจากอเมริกาแล้วก็จากฝรั่งเศส โอ้โห มันมาจากต่างบ้านต่างเรือน มันได้มารู้จักกันก็
นี่ให้เขาแกะไปก่อน แอบดูคนนี้ก่อน
เออได้
โจรเหรอ เราเป็นโจรเหรอ คนสวย คนสวยกินไหม นี่สนใจเหรอคะ ชินี่สนใจเหรอคะ <laughs> เขาแกะอะไรกันหนูงง
พอกล้องกลับมาก็ยังแกะอยู่ ก็ยังคงแกะอยู่
เพราะว่าเขากลัวมันจะกระแทกไงมันแบบ
มันมาจากหลายประเทศ แต่มามาสุดอยู่ที่แถวสี่มุมเมือง <laughs> มันมันมาจากสี่มุมเมืองหรือเปล่าเนี่ย อันนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ไม่รู้จะประเทศอะไร นี้ประเทศอะไร อ่ะ ปรากฏว่าประเทศเดียวกันหรือเปล่า เหมือนกันละสิ
อุ้ยนิวซีแลนด์เหมือนเดิม
<laughs> คือมาจากสามประเทศแต่ฉันเอานิวซีแลนด์มาให้เธอหมดเลย แต่อันนี้น่าจะต่าง
รอรอดูอันนี้รอดู
อันนี้น่าจะต่าง
รอดู
เพราะอันนี้มันดูแพ็คมันมันแปลกๆ
คละประเทศอาจจะไม่ได้ทุกประเทศ
เออ
อาจจะได้แค่
ละประเทศแต่เธอได้ประเทศเดียว ได้สักสองประเทศ อันนี้น่าจะมาจากอเมริกาแล้วมั้ง เพราะธรรมดาเห็นพวกอะไรนะ แอปเปิลจากอะไรพวกนิวนิวตันอะไรใช่ไหม พวกมันก็สีแดงแดง
เอ๊ะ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 คนสวย
สีแดงแดงมันก็
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวมีปอกให้ค่อยกินเดี๋ยวปอกให้อ่ะปอกให้
สีแดงแดงอะไรนะ
เดี๋ยวต้องล้างก่อน
นี่อุ้ยกินดีกว่าฉันอีกนะเธอเนี่ย คุณคุณชิลลี่ คุณสโน คุณหมีภูเธอคุณกินดีกว่า
จะกินเหรอคะอุ้ยเขินกล้องเขินกล้อง
ดิฉันอีกนะคะอันนี้ อันนี้มาจากอะไรคะนี่
เขินกล้องไหมครับเขินกล้องไหมครับไหนดูไหนดู
อันนี้ค่ะ อันนี้มาจากอะไรคะ อ่านสิคะ
ผลไม้ต่างประเทศไม่บอกอ่ะไม่ระบุสัญชาติ
ไม่รู้สัญชาติเป็นมังกรมาใช่มาจากจีนเปล่า <laughs> มังกรหยก เอาเปิดไหม
มันเหมือนคล้ายๆกันเลยอาจจะเหมือนกันนะ
แต่ไอสองอันนั้นมันไม่มีอย่างนี้ไง มันไม่มีอี
ลืมลืมสวัสดีค่ะลืมสวัสดีค่ะ
อันนี้เออ แต่แต่ปรากฏเปิดมาก็นิวซีแลนด์เหมือนกัน
มีสิทธิ์เป็นไปได้
อ่า นิวซีแลนด์ค่ะค่ะคือนิวซีแลนด์เหมือนกันหมดเลยค่ะ นิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะกันคือนิวซีแลนด์ค่ะจะให้กินให้ดูไหมคะ
เดี๋ยวลองไปปอกดูค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค อ่ะ มาดูกัน มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นไง ลูกละเกือบสามสิบบาท จะสู้ลูกละห้าบาทของนาอุที่ซื้อมาได้ไหม มาดูกันสิ มาดูกันสิ
ปกติหนูซื้อสิบบาทลูกละสิบบาท
ลูกละห้าบาท
แต่นี้เกิดการคำนวณผิดพลาด
ลูกละห้าบาทที่นุซื้อมาบ่อยๆได้ไหม ดูกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูเปรี้ยว
แอปเปิ้ลเขียวนมเปรี้ยวไง
หลับตาแล้วก็เหมือนลูกละห้าบาทเลย มันเก๋ตรงที่แพ็กเกจดี แต่รสชาติเหมือนกันเลย
จบการรีวิวนะคะเศร้าๆเศร้าทั้งคู่นะคะ
เหมือน โอเคค่ะ
แต่ว่าส้มอร่อยกว่าชอบมากเดี๋ยวต้องลองกินแอปเปิ้ล
อืม เขียวไปหมด อันนี้น้าอูซื้อมา ลูกละห้าบาท
หนูไม่ชอบกินสีส้มนะอูแพ้อยู่แล้ว
อร่อยกว่าเยอะเลย
โอเคบ๊ายบายค่ะคาดหวังคาดหวังมองอยู่
โอเค